รถยนต์อเนกประสงค์สมรรถนะสูง สวยและเดิมมากๆสำหรับคันนี้เจเนอเรชันที่ 3 คุ้มค่าแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับรถยนต์อเนกประสงค์อีก1คันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะมดก็ได้นำคันนี้เลย CR-V นะคะ Honda CR-V 2.0e นะคะโมเดลปี 2007 นะคะ สีดำคันนี้นะคะ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนมดได้รีวิวคันสีขาวไป ตัวนั้นเป็นตัวขับ 4 นะคะ คันนี้สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะคะ ถ้า คุณผู้ชมทุกท่านได้ไปครอบครองนะคะสำหรับ Honda CR-V นะคะ 2.0e นะคะ โมเดลปี 2007 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc นะคะ 150 แรงม้านะคะสำหรับ Honda CR-V เจนนี้ก็เป็นเจนที่ 3 นะคะสำหรับ CR-V นะคะเจเนอเรชันที่ 3 นะคะ ก็กระจังหน้านะคะ ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะ ตัวนี้เป็นขับ 2 นะคะ ไม่ใช่ขับ 4 เหมือนคันก่อนที่มดรีวิวไปนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยมาให้มากขึ้นสำหรับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นล้อแม็กนะขอบ 17 นะคะ พร้อมยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้นะคะแม็กขอบ 17 นะคะ มาเดี๋ยวเราไปชมภายในกันก่อนน้องบิส ก่อนที่จะไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะสำหรับ CR-V คันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัวนี้เลยนะคะเบาะหนังแท้ทั้งคันนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะ เพิ่มความคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนะคะ ตกแต่งลายไม้ทั้งแผงประตูด้านข้างนะคะ ส่วนตัวเนี้ยเข้าใจว่าลูกค้าน่าจะบุมาเอง บุมาเพิ่มนะคะ เพราะจริงๆแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นสีเบจเช่นเดียวกัน แต่ด้วยความที่ว่า สีเบจเนี่ยมันเป็นผ้า เขาเรียกว่าอะไรอะ กำมะหยี่ไหมการดูแลรักษาอาจจะมีการเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเขาก็เลยถ้าใส่เป็นตัวเนี้ยมันก็จะดูแลรักษาง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นหนังนะตัวเนี้ยเป็นหนังสีดำนะคะ ตกแต่งตัวนี้และก็นะภายในน้องบีซูมไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะ เครื่องเสียงเดิมนะ จาก Honda มาเลยนะคะ ตัวนี้ตกแต่งลายไม้นะ อย่างที่บอกก็ดูคลาสสิกเนาะเนี่ยมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกนะยังใช้งานได้ปกตินะคะป่าเดี๋ยวเราไปชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน ดูจากทางนี้ก่อนก็ได้น้องบีทดูห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางนะคะ ร่องรอยนะก็จะมีบ้างนะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบลักษณะเขาเรียกว่าอะไร เกิดจากการขูดขีดนิดนึงนะคะ สีดำสีเทามันก็จะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะ เพราะเป็นรถโมเดลปี 2007 แล้วนะคะ รวมๆแต่รวมๆนะถ้าพูดถึงสภาพรวมๆแล้วถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะถือว่าเจ้าของเดิมการดูแลรักษาค่อนข้างเนี้ยบพอสมควรนะคะ มาเดี๋ยวเรามาชม ด้านหลังกัน น่า เห็นไหม อย่างที่บอกไปนะน้องลีสถ้าคนที่ไม่ดูแลรักษานะตรงนี้ดำไปหมดละนะสำหรับก็แสดงว่าการขับขี่ของลูกค้าเดิมเนี่ยไม่ค่อยได้บรรทุกของอะไรสักเท่าไหร่นะคะเพราะนั้นการดูแลรักษาดีมากเพราะว่าเบาะหนังสีเบจเนี่ยอย่าลืมว่า มันสกปรกได้ง่ายนะตัวนี้นะคะก็คือ เนี่ยเห็นไหม พรมใยบวบนะปกป้องกันเดี๋ยวเราพับตรงนี้นิดนึง แล้วก็มาดูยางอะไหล่กันเนี่ยยางอะไหล่นะคะ เรียกว่าพร้อมแม่แรงอุปกรณ์นะน้องบีทตัวนี้ทุกอย่างครบนะคะ สำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะ ไม่ต้องการใช้ในส่วนหลังพับเก็บเบาะใส่ของได้นะคะจุของได้เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวชมด้านนี้นิดนึงค่ะน้องบลิส ก่อนที่จะไปสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมฟังนะคะเห็นไหมคะภายในนะคะลูกค้าเดิมนะคะเขาก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกว่าพรมเข้ารูปเนาะที่เป็นใยบวบตัวนี้นะคะแล้วก็เข้ารูปทั้งชุดเลยไปจนถึงด้านหลังเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะ เจนเนี้ย ได้รับความนิยมมากๆเลยทีเดียวกับไมค์น้องบลิสเรามาดูไมค์กันนิดนึง รถ13 ปี ไมค์อยู่ที่ 165,411 กิโลเท่านั้นนะคะรถ13 ปีกับไมค์แค่ 165,411 กิโลถือว่าไม่เยอะเลยนะคะสำหรับรถ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะเพราะปกติ 2,000 ซีซีเนี่ยถ้าไปเทียบกับ Eco Car มันคนละอย่างกันเลยนะคะอันนี้มันเป็นรถใช้งานอยู่แล้วนะคะเครื่อง 2,000 นะคะ เดี๋ยวน้องบี้เราไปชมห้องเครื่องกันนิดนึง เดี๋ยวพี่จะสตาร์ทเสียงให้ฟัง วนๆกลับมานิดนึง <laughs> อย่างพวงมาลัยนะน้องบีทตัวนี้ก็คือท็อปของขับ2เนาะพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะคะ multifunction นะคะมี cruise control ให้เรียบร้อยแอร์แบ็กคู่ให้ด้วยนะคะตัวนี้มาเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องได้ทีนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเอ๊ะมันเป็นรุ่นไหนอ่ะคุณว่าไม่เห็นจะบอกเลยรู้แต่ว่าขับ2ขับ2ตัวท็อปมานะคะของขับ2นะตัวนี้ มาห้องเครื่องนะ ห้องเครื่องนะตอนนี้ได้ยินเสียงแทบไม่ได้ยินนะถือว่าสภาพรวมๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับ Honda CR-V นะคะ 2.0e นะคะโมเดลปี 2007 นะคะสภาพรถนะคะใหม่กว่าปีเลยทีเดียวบอกได้เลยนะคะเดิมสุดๆนะคะสำหรับคันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ บอกได้นะคะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์ Honda CR-V นะคะโมเดล 2007 คันนี้นะคะขับ 2 นะคะสำหรับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 150 แรงม้าคันนี้นะคะสวยและเดิมจริงๆนะคะราคาทีนี้ลองมาฟังราคากัน สำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปของขับ 2 นะคะ วันนี้ในคลิปนี้นะคะ ราคาพิเศษสุดๆอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วบอกว่าดูจากรีวิวของมดเองนะคะ ราคาพิเศษไปเลยที่ 359,000 บาทนะคะ จบคลิปนี้นะคะ สามารถยกหูโทรหามดได้นะคะ ใครที่พลาดคันก่อนนะคะ ที่เป็นขับ4นะคะ ขับ2คันนี้สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้ไม่พอกันเลยนะคะสำหรับ คันขับ4ที่มดรีวิวไปในคลิปก่อนนะคะ สอบถามมดเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0831006161 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากเจ้า CR-V นะคะ 2.0e นะคะ โมเดลปี 07 นะคะ คันนี้ไว้ด้วยนะคะ กับราคา 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คลิปนี้มดขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ